วัสดีครับใครกำลังมองหาวัวท้องนะครับใครกำลังมองหาวัวท้องนะครับวัวแม่นี้มีลูกมาแล้ว1ตัวนะครับมีลูกมาแล้ว1ตัวสถานะท้องที่2นะครับสถานะท้องที่2ท้องอยู่ประมาณ2เดือนนะครับท้องอยู่ประมาณ2เดือนเข้า3เดือนนะครับวัวตัวนี้ผสมพ่อคุมฝูงสีแดงนะครับผสมพ่อคุมฝูงสีแดงดูครับ วัวตัวนี้เบอร์ใหญ่เลยนะครับโบ๊ทครบเครื่องนะครับผูกล่ามได้เป็นสะพายนะครับวัวตัวนี้สูงอยู่ประมาณเมตร43ถึงเมตร44นะครับเมตร43ถึงเมตร44สีแดงนะครับลำเนื้อลำตัวยาวนะครับตัวนี้ตัวยาวเครื่องดำโบ๊ทนะครับผสมพ่อบามันแดงนะครับรับประกันลูกแดงนะครับวัวคอกนี้รับประกันลูกแดง ราคานะครับ 54,500 บาทพร้อมส่งนะครับ 54,500 บาทพร้อมส่งนะครับรับประกันท้องรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขาตกบัวถอนซี่โครงสุดมดลูกไหลผสมไม่ติดนะครับยินดีคืนเงินคืนวัวในราคาที่เราซื้อขายกันจริงนะครับวัว ท้อง2เดือนเข้า3เดือนนะครับ นี่ครับ สวยนะครับใครกำลังมองหาแม่บล็อกแม่พันธุ์ดีๆลองตัวนี้พิจารณาดูครับผสมพ่อแดง